ธุ อาสะข้าพระพุทธเจ้าน้อมอาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตนว่ามีสิ่งข่าวแล้วถึงสมัยแล้วข้าพระพุทธเจ้าน้อมอาราธนาพระองค์ท่านทั้งหลาย ดังที่กล่าวมาแล้วนี้นั้นจงเสด็จยาตรามารวมกันเป็นพละกำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาล ขอจงมาดลบันดาลให้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งแปดทิศสิบทิศก็ให้มีฤทธิเดชเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จะทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จดังประหมายทุกประการในการทุกเมื่อโดยสะพานนั้นเถิด อีกประการหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญอภุริสากนิกชนทั้งหลาย พร้อมทั้งนางทั้งแปดตนอยู่ตำบลทั้งแปดทิศ นางเสน่ห์พมีฤทธิ์อยู่ทิศบุรพานางโลกาพมีคุณอยู่ทิศอาคเนนางแม่พระธรณีเปรนอยู่ทิศทักษิณ นางแม่พระคงคาแสสินอยู่ทิศหรดีนางเวทมุนีราศีอยู่ปัจฉิมประเทศ นางมุนทาภวิเศษอยู่ทิศพายัพนางโภควดีประจำประจักษ์อยู่ทิศอุดรนางมิคอุมาอยู่ทิศอีสาน นางทั้งแปดสถานนี้เอ่ยจงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญโดยข้าพเจ้า แล้วจงช่วยกันไปประกาศป่าร้องทั้งสิบหกห้องชั้นฟ้าสุลาลัยตรัสไปโสรสภาภูมิน ข้าพเจ้าขอเชิญท้าวองค์อมรินทร์ ท้าวเวสสุวรรณพระเพชรรุกันพมาตุรี มหาราชทั้งสี่ตุสิตาเทวราชเลี้ยงฤทธิ์จุลรถปรากฏนิมมานรทีเพศประจักษ์ฤทธารที่ทุกย่อมยาบรรดาสวรรค์ ขออัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมให้พร้อมกันหนึ่งวงศาคณาญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล้มหายตายจากไปแล้วช้านานก็ดีที่เกิดแล้วก็ดีที่ยังไม่ได้เกิดก็ดี และวงศาคณาญาติ ในบวรพระพุทธศาสนา ที่ยังไม่ทราบข่าวสารอุปสาทข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวเทวราช ตนผู้วิเศษจงนำเอาเหตุไปบอกให้รีบมาโดยพลัน จะได้มาโมทนาส่วนบุญให้พร้อมกันอันหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทพยดาเจ้าทั้งหลายทุกแหล่งลาราศี ขอจงมารวมพิธีการส่วนบุญ โมทนาบุญในข้าพเจ้าทั้งหลาย ในคราวครั้งนี้ได้พร้อมเพรียงกันทุกท่านและทุกทิศนั้นเถิด ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อม สักการะบูชา อันผู้มีพระคุณทั้งหมด ซึ่งมีองค์สมเด็จเป็นประธาน ตลอดถึง พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหมด ทุกๆพระองค์ ครูบาอาจารย์ทั้งหมด ทุกๆพระองค์ตั้งแต่ต้น ตลอดถึงในปัจจุบัน ซึ่งมี องค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ องค์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคองค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีวัดท่าสูงเป็นที่สุด เทพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหมด ซึ่งมีปู่ท้าวปกาพรหม ปู่พระอินทร์ปู่ท้าวมหาราชทั้งสี่ตลอดถึง ลุงพญายมและในบัญชี ตลอดถึงเทพเจ้า ทั้งหมด ใน จักรวาล ลูกหลานน้อมสักการะบูชา ต่อผู้มีพระคุณ สิ่งใด ที่ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อาจจะประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อผู้มีพระคุณทั้งหมด ซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกทุกพระองค์ มีสมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน ครูบาอาจารย์ตลอดถึง พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มีสมเด็จองค์ปฐมเป็นประธานองค์ปัจจุบันเป็นที่สุด ตลอดถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระสงฆ์สาวกทั้งหมดผู้มีพระคุณทั้งหมด ในสิ่งที่ ได้อาจจะประมาทพลาดพลั้งในสิ่งที่เป็นอกุศล แต่ละชาติละชาติจนถึงชาติปัจจุบันนี้ ขอให้ผู้มีพระคุณทั้งหมด ได้โปรดอดโทษ ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด เดี๋ยวว่าตามนะ นะว่าตามที่ข้างบนเนี่ยที่ได้ ได้ตั้งไว้ ให้ง่ายๆนะเดี๋ยวจุดธูปเทียนก่อนขอให้ท่านจุดธูปเทียนบูชา ขอให้ท่านผู้มีพระคุณได้โปรดรับเครื่องสังเวยที่เคยบนไว้และขอบทโทษนะเดี๋ยวจะพาอีกทีหนึ่ง